สารพันเรื่องราวการค้นพบใหม่ว่าด้วยสิ่งมีชีวิตต่างดาวในรอบที่ผ่านๆมา บี บี ซี ไทย ดอท คอม เคยบันทึกเรื่องโอมูอามูอาคือผู้ส่งสารจากแดนไกลที่มาถึงเป็นคนแรกเขาบอกว่ามนุษย์คือสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาเผ่าพันธุ์เดียวในจักรวาลหรือไม่คำถามนี้เป็นเรื่องที่เหล่านักวิทยาศาสตร์พยายามหาคำตอบมานานนะครับและยังคงจะต้องค้นหากันต่อไปโดยในรอบที่ผ่านๆมาเขามีการศึกษามีการค้นพบใหม่ช่วยไขปริศนาเกี่ยวกับเอเลี่ยนที่ทุกคนต่างสนใจใคร่รู้แยกเป็นข้อๆว่าข้อแรกดาวเคราะห์น้อยประหลาดโอมูอามูอายังคงเป็นปริศนาที่นักดาราศาสตร์ถกเถียงกันไม่จบสิ้นนะครับว่ามันคืออะไรกันแน่ล่าสุดนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและสถาบันกาซีของเกาหลีใต้เผยการศึกษาที่ชี้ว่ายังคงมีความเป็นไปได้ที่โอมูอามูอาอาจเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยีต่างดาวครับ แม้ก่อนหน้านี้จะมีงานวิจัยที่สันนิษฐานว่ามันเป็นเพียงแท่งไฮโดรเจนแข็งธรรมดาเท่านั้น นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มเชื่อว่าการระเหิดเป็นไอทำให้เกิดก๊าซไฮโดรเจนบริสุทธิ์ซึ่งขับเคลื่อนโอมูอามูอาให้พุ่งทะยานได้อย่างรวดเร็วผิดปกติ ทั้งยังเร่งความเร็วขึ้นได้เองในบางช่วงด้วยแต่ทีมงานวิจัยของฮาร์วาร์ดมองว่าหากโอมูอามูอาเป็นเพียงดาวเคราะห์น้อยที่มีองค์ประกอบหลักเป็นไฮโดรเจนแข็งแล้วมันก็น่าจะสลายตัวไปจนหมดก่อนหน้านี้ระหว่างการเดินทางที่แสนไกลมาจากนอกระบบสุริยะ รูปทรงที่ยาวรีคล้ายมวนซิก้าหรือเข็มออกจะผิดแปลกไปจากดาวเคราะห์น้อยที่พบได้ทั่วไปทำให้ยังคงน่าสงสัยว่าที่จริงแล้วโอมูอามูอาไม่ใช่วัตถุที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติแต่เป็นยานอวกาศของสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาต่างดาวเพราะรูปทรงแบบนี้ช่วยลดแรงเสียดทานและความเสียหายจากฝุ่นละอองหรือก๊าซในอวกาศได้อย่างมากจึงมีความเหมาะสมในการใช้สร้างยานท่องอวกาศมากที่สุด สอง เราอาจได้พบสิ่งมีชีวิตในชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์วงการชีวดาราศาสตร์ค้นพบเรื่องที่น่าตื่นเต้นเมื่อทีมนักวิจัยนานาชาติตรวจพบร่องรอยของก๊าซฟอสฟีนซึ่งเป็นเครื่องหมายบ่งบอกว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่ในชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์โดยพบที่ความสูง ห้าสิบ กิโลเมตรเหนือพื้นผิวดาวในอัตราความเข้มข้นราว สิบถึงยี่สิบ ส่วนในพันล้านส่วนของบรรยากาศก๊าซฟอสฟีนมีความเกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตบนโลกอย่างเช่นจุลินทรีย์ที่อาศัยอยู่ในลำไส้ของสัตว์ต่างๆและบรรดาจุลชีพที่อาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีออกซิเจนต่ำเช่นตามหนองบึงประเด็นนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์มีความหวังว่าเราอาจได้พบจุลินทรีย์ที่มีกลไกการดำรงชีวิตคล้ายกันในกลุ่มเมฆของดาวศุกร์บ้างอย่างไรก็ตามมีความเป็นไปได้ว่าก๊าซฟอสฟีนบนดาวศุกร์อาจมาจากแหล่งกำเนิดอื่นที่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตอีกทั้งการทวนสอบข้อมูลที่ค้นพบในตอนแรกซ้ำอีกครั้งยังชี้ว่ามีการประเมินอัตราความเข้มข้นผิดพลาด โดยอันที่จริงมีก๊าซฟอสฟีนอยู่เจือจางกว่าที่คาดไว้มาก เพียงหนึ่งในเจ็ดของปริมาณที่ระบุไว้เดิมเท่านั้น สาม มนุษย์มีเพื่อนร่วมกาแล็กซีที่สื่อสารกันได้อย่างน้อย สามสิบหก อารยธรรม ทีมนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยนอตติงแฮมของสหราชอาณาจักร คิดค้นวิธีคำนวณหาขอบเขตความเป็นไปได้ที่จะมีเอเลี่ยนทรงภูมิปัญญาซึ่งสามารถติดต่อสื่อสารกับมนุษย์อยู่ในกาแล็กซีทางช้างเผือก โดยผลการคำนวณปรากฏว่าอาจมีอารยธรรมต่างดาวในระดับสูงทัดเทียมกับเราอยู่อย่างน้อย สามสิบหก อารยธรรมเลยทีเดียว สมมุติฐานในการคำนวณดังกล่าวตั้งอยู่บนหลักการที่ว่า สิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาสามารถจะเกิดขึ้นได้บนดาวทุกดวงที่มีสภาพคล้ายโลก และเมื่อเวลาผ่านไปราว สี่จุดห้า ถึง ห้าจุดห้า พันล้านปีหลังดาวเคราะห์นั้นก่อตัวขึ้น จนมันมีอายุเก่าแก่เท่ากับโลก วิวัฒนาการจะนำสิ่งมีชีวิตต่างดาวนั้น มาสู่อารยธรรมขั้นสูง จนสามารถติดต่อสื่อสารข้ามห้วงอวกาศได้เช่นเดียวกับมนุษย์หรือก้าวหน้ายิ่งกว่า ผลคำนวณตามหลักการดังกล่าวยังชี้ว่า สิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาที่อยู่ใกล้โลกที่สุด อาจอยู่ห่างออกไปถึงราว หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ปีแสงครับ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เรายังค้นหาอารยธรรมต่างดาวไม่พบ เนื่องจากสัญญาณวิทยุที่มนุษย์เคยส่งออกไปนั้น เดินทางได้ช้าและมีพลังไม่สูงนัก ตัวอย่างเช่น สัญญาณวิทยุที่มนุษย์ทำการกระจายเสียงครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า หากส่งสัญญาณออกไปในห้วงอวกาศ ขณะนี้มันจะไปได้ไกลจากโลกเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีแสงเท่านั้น สี่เอเลี่ยนในระบบสุริยะอื่นกว่า หนึ่งพัน แห่งอาจกำลังเฝ้ามองเราอยู่ ในขณะที่เรามุ่งค้นหามนุษย์ต่างดาว หลายคนอาจมีคำตอบว่า พวกเขาเหล่านั้นก็กำลังมองหาเราอยู่ด้วยหรือเปล่า เคยมีทีมนักดาราศาสตร์ชาวอเมริกันครับ ได้คิดคำนวณเพื่อประมาณการจำนวนของระบบดาวฤกษ์ที่สามารถมองตรงมายังโลกได้ โดยไม่มีอะไรกีดขวาง และพบว่ามีอยู่ถึง หนึ่งพัน แห่งในรัศมี สามร้อย ปีแสงจากโลก สิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญาที่อาศัยบนดาวเคราะห์บริวารดวงใดดวงหนึ่งของระบบดาวฤกษ์เหล่านี้ สามารถจะมองเห็นโลกได้เมื่อเกิดปรากฏการณ์ทรานสิต หรือการที่โลกเคลื่อนผ่านหน้าดวงอาทิตย์ จนทำให้แสงอาทิตย์มืดมัวลงกว่าปกติชั่วคราว ซึ่งเป็นวิธีการเดียวกับที่มนุษย์ใช้ค้นหาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ หากเอเลี่ยนเหล่านั้นมีเทคโนโลยีในระดับที่ทัดเทียมกับมนุษย์ พวกเขาก็จะสามารถตรวจพบร่องรอยของก๊าซมีเทน และก๊าซออกซิเจนในชั้นบรรยากาศโลกได้ ซึ่งก็จะทำให้ทราบว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ห้า สัญญาณประหลาดจากดาวฤกษ์นอกระบบสุริยะที่อยู่ใกล้เรามากที่สุด โครงการค้นหาสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาต่างดาวหรือเซติ กำลังตรวจสอบที่มาของสัญญาณวิทยุประหลาด บี ซี แอล วัน จากนอกระบบสุริยะ โดยมีความเป็นไปได้ว่ามันคือสัญญาณจากเทคโนโลยีของเอเลี่ยนที่อาศัยอยู่บนดาวเคราะห์บริวารดวงใดดวงหนึ่งของ Proxima Centauri ดาวฤกษ์เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กับระบบสุริยะของเรามากที่สุด ผลการตรวจสอบเบื้องต้นชี้ว่าสัญญาณนี้ไม่ได้มาจากดาวเทียมหรือเทคโนโลยีที่มนุษย์สร้างขึ้น และมีความเคลื่อนไหวในลักษณะที่สอดคล้องกับการโคจรของดาวเคราะห์อีกด้วยทำให้น่าสงสัยว่าอาจเป็นสัญญาณที่ส่งมาจากพื้นผิวของดาวเคราะห์ Proxima b บริวารของ Proxima Centauri ที่เคยเชื่อกันว่ามีสภาพเอื้อต่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตมากที่สุด นักวิทยาศาสตร์ชี้ว่า บี แอล ซี วัน เป็นสัญญาณจากนอกโลกสัญญาณแรกในรอบกว่า สี่สิบ ปี ที่มีความเป็นไปได้อย่างยิ่งว่าจะเป็นของสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาต่างดาว เช่นเดียวกับสัญญาณว้าวที่ตรวจจับได้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หรือว่า Wow Signal นะครับ อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญหลายรายยังไม่ปักใจเชื่อว่าสัญญาณประหลาดนี้จะเป็นของเอเลี่ยน เพราะยังไม่พบข้อมูลที่ใช้สื่อความหมายใดๆแฝงอยู่ ทั้งโอกาสที่สองอารยธรรมจะเกิดขึ้นในกาแล็กซีเดียวกัน ซ้ำยังมาอยู่เป็นเพื่อนบ้านใกล้ชิดกันนั้น แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เอเลี่ยนไม่ได้เป็นผู้ส่งสัญญาณ เอฟ อาร์ บี การปะทุสัญญาณวิทยุแบบฉับพลันจากห้วงอวกาศนั้น ซึ่งยังหาสาเหตุที่แน่นอนไม่ได้นั้น เคยมีการสันนิษฐานกันว่าอาจเป็นสัญญาณจากเอเลี่ยน หรือเป็นคลื่นกระแทกจากไอพ่นของยานต่างดาวความเร็วสูงก็เป็นได้ ช่วงที่ผ่านมาปีสองปีนี้ แนวคิดแบบนิยายวิทยาศาสตร์ต้องถูกหักล้างไปครับ เมื่อมีการค้นพบแหล่งกำเนิดของ เอฟ อาร์ บี ที่อยู่ในกาแล็กซีทางช้างเผือกเป็นครั้งแรก โดยที่มาของการปะทุสัญญาณวิทยุประหลาดนี้คือ แมกนิทา แมกนิทราดาวนิวตรอนหมุนเร็วที่ส่งพลังแม่เหล็กอย่างมหาศาล แมกนิทาปลดปล่อย เอฟ อาร์ บี รวมทั้งแผ่ลำของรังสี X และรังสีแกมมาที่ส่งพลังออกไปในห้วงอวกาศเป็นครั้งคราว อย่างไรก็ตามนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ายังมีปัจจัยอื่นๆที่เป็นสาเหตุของการปะทุสัญญาณ เอฟ อาร์ บี นอกเหนือจากแมกนิทาอยู่อีกอย่างแน่นอน เจ็ด ดาวแคระขาวอาจเป็นแหล่งพลังงานช่วยค้ำจุนโลกมนุษย์ต่างดาว ดาวฤกษ์คือแหล่งกำเนิดของพลังงานที่หล่อเลี้ยงสรรพชีวิตบนดาวเคราะห์บริวาร แต่เมื่อดาวฤกษ์ถึงคราวสิ้นอายุขัย ก็ใช่ว่าจะทำให้สิ่งมีชีวิตที่พึ่งพิงอาศัยอยู่ต้องดับสูญไปด้วย ล่าสุดมีนักวิทยาศาสตร์ของเซติเสนอความเห็นว่า สิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาอาจคิดค้นเทคโนโลยีที่ทำให้ใช้พลังงานจากดาวเคราะห์ขาว หรือซากดาวฤกษ์ที่ตายแล้วและยุบตัวลงเพื่อความอยู่รอดและดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไปอีก แนวคิดดังกล่าวชี้ว่านักวิทยาศาสตร์ผู้มุ่งค้นหาสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาต่างดาว ไม่ควรจะละเลยหรือมองข้ามดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดาวฤกษ์ที่ตายไปแล้ว เพราะอาจยังมีเผ่าพันธุ์ที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงดึงพลังงานที่ยังเหลืออยู่ของดาวแคระขาวมาใช้ประโยชน์ได้แต่แม้ดาวแคระขาวจะมีแสงสว่างและพลังงานลดลงกว่าตอนที่เป็นดาวฤกษ์มากแล้วก็ตาม แปด ดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้หลุมดำอาจเป็นที่อยู่อาศัยของเอเลี่ยน ดาวเคราะห์ที่มีสภาพเหมาะสมให้สิ่งมีชีวิตถือกำเนิดและอาศัยอยู่ได้นั้นไม่จำเป็นจะต้องมีดาวฤกษ์เป็นศูนย์กลางการโคจรอย่างเช่นโลกกับดวงอาทิตย์เสมอไป แต่หลุมดำมวลยิ่งยวดที่มีชื่อว่า Supermassive Black Hole ซึ่งมักพบอยู่ที่ใจกลางดาราจักรต่างๆก็สามารถให้กำเนิดสรรพชีวิตได้ แม้คนส่วนใหญ่จะมองว่าหลุมดำคือสัญลักษณ์ของการทำลายล้างแต่เมื่อช่วงปีสองปีที่ผ่านมาทีมนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์ชาวอเมริกันเสนอแนวคิดใหม่ที่เชื่อว่าหากดาวเคราะห์โคจรอยู่ในระยะห่างที่พอเหมาะจากหลุมดำรังสีที่แผ่ออกมาจะไม่ทำลายชั้นบรรยากาศของดาวทั้งยังจะช่วยให้โมเลกุลต่างๆแตกตัวกลายเป็นสารประกอบที่จำเป็นต่อสิ่งมีชีวิต ส่วนแสงสว่างจากจานหมุนรอบหลุมดำก็อาจจะช่วยให้เกิดการสังเคราะห์ด้วยแสงขึ้นได้อีกด้วย เก้า สิ่งมีชีวิตต่างดาวอาจหายใจโดยใช้ไฮโดรเจนก่อนหน้านี้ดาวเคราะห์ที่ไร้ออกซิเจนเป็นองค์ประกอบในบรรยากาศมักถูกนักวิทยาศาสตร์ที่กำลังค้นหาสิ่งมีชีวิตต่างดาวมองข้ามไปเพราะเห็นว่าดาวนั้นไม่มีอากาศสำหรับใช้หายใจได้ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วอากาศที่เหมาะสมกับเหล่าเอเลี่ยนอาจเป็นก๊าซชนิดอื่นก็ได้ล่าสุดงานวิจัยของนักชีวดาราศาสตร์จากสถาบัน เอ็ม ไอ ที ของสหรัฐได้ชี้ให้เห็นว่าแบคทีเรียจำพวกอีโคไลสามารถอยู่รอดได้ในบรรยากาศจำลองของห้องปฏิบัติการโดยทีมผู้วิจัยได้ทำให้หลอดทดลองสองหลอดที่บรรจุแบคทีเรียอิ่มตัวด้วยก๊าซไฮโดรเจนและก๊าซฮีเลียมบริสุทธิ์ ผลปรากฏว่าจุลชีพชนิดนี้สามารถอยู่รอดได้ในภาวะที่ไร้ออกซิเจนทั้งสองแบบครับแม้การเจริญเติบโตและการขยายพันธุ์ของพวกมันจะหยุดชะงักไปก็ตามซึ่งผลการทดลองนี้เปิดทางสู่ความเป็นไปได้ในการค้นหาสิ่งมีชีวิตบนดาวที่มีองค์ประกอบของบรรยากาศแปลกๆมากขึ้น สิบ เผ่าพันธุ์มนุษย์ต่างดาวส่วนใหญ่อาจดับสูญไปแล้วทำไมเราถึงค้นหามนุษย์ต่างดาวไม่เจอเสียทีคำตอบหนึ่งที่มีความเป็นไปได้สูงมากก็คือพวกเขาพากันล้มหายตายจากไปนานแล้วพวกเขาพากันล้มหายตายจากไปนานแล้วและอารยธรรมต่างดาวที่รุ่งเรืองก็สิ้นสูญไปจนหมดแล้วทีมนักวิทยาศาสตร์ของสถาบันเทคโนโลยีแห่งแคลิฟอร์เนียหรือ Caltech ใช้แบบจำลองคอมพิวเตอร์คำนวณหาสถานที่และโอกาสที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการเกิดขึ้นของสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาในกาแล็กซีทางช้างเผือกรวมทั้งนำปัจจัยต่างๆซึ่งส่งผลต่อการทำลายล้างอารยธรรมของพวกเขามาคำนวณร่วมด้วย โดยใช้การปรับปรุงสมการของเดรกเป็นพื้นฐาน ทีมวิจัยพบว่าโอกาสสูงสุดที่จะเกิดสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาขึ้นในกาแล็กซีทางช้างเผือกคือเมื่อ ห้าจุดห้า พันล้านปีก่อน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่โลกจะก่อตัวขึ้นในระบบสุริยะด้วยซ้ำ ทำให้สันนิษฐานได้ว่ามนุษย์โลกเป็นเผ่าพันธุ์ผู้มาทีหลังและได้พัฒนาอารยธรรมของตนขึ้นอย่างโดดเดี่ยว ในช่วงเวลาที่ไม่เหลือเพื่อนร่วมกาแล็กซีอยู่ด้วยแล้ว